แล้วก่อนก่อนคุณพ่อเป็นไตคุณพ่อมีอาการอะไรบ้างมีเหนื่อยเหนื่อยมากคุณพ่อล้างไตมากี่กี่ปีแล้วสามปีแล้วเป็นลูกไตขั้นที่สี่ถ่ายน้ำยาเนี่ยนะสี่ครั้งประมาณสองปีสองปีทีนี้ลูกสาว กาซื้อกาแฟแม่มดมากินกินไปกินไปผลเลือดก็ดีตั้งกายก็ดีขึ้นหมอบอกว่าลุงได้กินอะไรไหมอืมผมบอกว่าไม่ได้กินอะไรกลัวหมอว่านะอ่งนะคะทุกคนสามกล่องแรกหมอทักว่าค่าเลือดดีขึ้นจากที่ดำดำมีแต่หนังมุ้งกระดูก พอก็ผิวใสขึ้นอร่าขึ้นจนหมอทักนะคะแค่สามกล่องแรกอ่าแล้วหลังจากนั้นเราจะกินมาเรื่อยๆเรื่อยๆไอขข้ขาซักที่ขากระตุกเนี่ยนะนิ้วนี่มันก็บิดแต่คนละทางมันไม่ตรงอย่างนี้มันบิดอยู่อย่างนี้กินแล้วมันก็หายก็ดื่มกาแฟมแม่มดนะคะจากที่ล้างไตวันละสี่ครั้ง ตอนนี้เหลือกี่ครั้งครั้งเดียวครั้งเดียวค่ะทุกคนอยู่ข้างสองคุณพ่อดื่มวันละหนึ่งซองนะคะกินตอนเช้าเดี๋ยวนี้สบายดีไม่เหนื่อยแล้วทํางานได้เอาไปเก็บเห็ดป่านูน้นขับรถมอเตอร์ไซค์เองไหมเออขับเองแล้วพ่อปวดขาไหมไม่ปวด<อ>เป็นเกาด้วยปวดขาเมื่อก่อนเนี่ยปวดเนี่ย ไปฉีดยาหาหมอฉีดยาเนี่ยเดือนละครั้งสองครั้งสองครั้งไม่หายสามครั้งไปฉีดมากะพอทุเรากินอยู่ประมาณสักสามกล่องสี่กล่องนี่แหละมันก็หายไม่ได้ไปฉีดยาแต่ว่าขาเป็นเกานี่ก็มีกระตุกด้วยเนาะมีกระตุกอถ้ามันกระตุกมาเนี่ยมันขา มาต้องไปหาหมอฉีดยาอีกฉีดยาออกมากับพ่อทุเราก็าไปฉีดอีกแามันเป็นมาอีกอะ่ะใช่ค่ะทุกคนเราไม่คิดนะคะว่ากาแฟเนี้ยจะช่วยชีวิตของคุณพ่อได้คือไม่เคยคิดเลยค่ะ